พระพุทธศาสนาคือหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและนำหลักธรรมมาเผยแผ่ให้กับเวไนยสัตว์ได้พ้นทุกข์ด้วย หลังการแสดงปฐมเทศนามีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นแล้ว พระธรรมทูตชุดแรกก็เริ่มประกาศพระศาสนาเกื้อกูลหมู่ชนทันที พระพุทธองค์ทรงเลือกเผยแผ่ธรรมให้กับประมุขแผ่นดินเพื่อทรงธรรมราชานำพาบ้านเมืองสงบร่มเย็นประชาชนมีศีลธรรมเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ถ้าเราสืบค้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้า ปเสนทิโกศล เจ้าฤชวี พระเจ้าสุโธทนะ มาจนถึงยุคของพระเจ้าชาติศัตรูไล่มาตามลำดับ มาจนถึงยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ว่า ผู้นำสูงสุดของประเทศและสังคมนั้นๆเนี่ยปฏิบัติในธรรมะตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะเกิดความสงบและร่มเย็น
ต่อเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน สิ่งที่จะหลงเหลือ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าก็คือพระบรมสารีริกธาตุก็ยังทำหน้าที่บทบาทในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุจึงถือว่ามีส่วนสำคัญ ทั้งในฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายพระราชามหากษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมือง
พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นเอกอัครสานุปถัมภ์ ที่คุ้มครอง พระพุทธศาสนา ด้วยการนำคำสอนมาเผยแผ่ การคุ้มครองมหาชนคนผู้ปฏิบัติตามต้องเท่ากับว่า คุ้มครองพระพุทธศาสนามันพุทธศาสนาเนี่ย คู่กับองค์กษัตริย์
มากกว่า 2,500 ปีแล้ว พระบรมสารีริกธาตุยังคงเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า ประกาศธรรมอย่างมั่นคง ด้วยองค์พระมหากษัตริย์ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาจวบจนถึงรัชสมัยปัจจุบัน พุทธศักราช 2567 นับเป็นมหามงคลการที่จะได้ประกาศธรรมครั้งสำคัญของราชอาณาจักรไทย กับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา